เคยลองถามตัวเองไหมคะ ว่าทุกวันนี้เรากำลังใช้ชีวิตตามแบบที่คนอื่นอยากเห็น มากกว่าแบบที่เราอยากเป็นหรือเปล่า ถ้าใช่ต้องลองฟังหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียดค่ะ หนังสือเล่มนี้บอกเราว่า คนที่ไม่กล้าให้ใครเกลียด คือคนที่ไม่เคยได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง ข้อคิดจากหนังสือจะช่วยให้เรากล้ามีชีวิตเป็นของตัวเอง และเป็นอิสระจากการต้องการเป็นที่รักของคนทุกคน เพราะนั่นไม่ได้จำเป็นสำหรับการมีชีวิตที่มีความสุข
หลายคนอาจใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพียงเพื่อทำให้คนอื่นพอใจ เรากังวลว่าคนจะมองเราอย่างไร กลัวถูกตำหนิ กลัวถูกปฏิเสธ จนบางครั้งก็ลืมไปว่าแท้จริงแล้ว เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตของเราเอง ไม่ใช่ชีวิตของใคร หนังสือกล้าที่จะถูกเกลียด เปิดเรื่องด้วยประโยคที่ชวนสะเทือนใจว่า ปัญหาของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่อดีต แต่คือวิธีที่เรามองปัจจุบัน ลองมองชีวิตเราดูนะ หลายครั้งที่เรายังโทษอดีต โทษสิ่งที่เคยเกิดขึ้น หรือแม้แต่โทษคนที่เคยทำร้ายเรา เราคิดว่าที่เราเป็นทุกๆวันนี้ เป็นเพราะอดีตเหล่านั้น แต่แท้จริงแล้ว อดีตเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านไปแล้ว สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ คือความหมายที่เรายังเลือกจะผูกกับมันในวันนี้ นี่คือแนวคิดที่สอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างชัดเจน พระองค์ตรัสว่า อดีตเป็นสิ่งที่ล่วงแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง สิ่งที่เรามีอยู่จริงคือปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้ชีวิตติดอยู่กับอดีต ก็เหมือนเราแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่า เดินต่อก็เหนื่อยแทบขาดใจ แต่ถ้าเรากล้าวาง ใจเราก็เบา ก้าวเดินก็เป็นอิสระ หนังสือเล่มนี้ชวนให้เรามองใหม่ว่า เราไม่ได้ถูกกำหนดโดยสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แต่เรากำลังเลือกอยู่เสมอ ว่าเราจะตีความมันอย่างไร นี่คืออิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพในการมองชีวิตด้วยสายตาใหม่ในทุกๆวัน ลองถามตัวเองดูว่า เรายังมีเรื่องในอดีตที่กอดไว้แน่นอยู่ไหม ยังมีใครบ้างที่เราโทษเขาอยู่ในใจ ว่าเป็นต้นเหตุของชีวิตที่เราต้องเป็นทุกข์ และถ้าใช่ ลองนึกถึงความจริงง่ายๆข้อนี้ ว่าอดีตไม่มีอยู่แล้ว มีแต่ใจเราที่เลือกจะแบกมันไว้ เมื่อเรายอมรับว่าปัจจุบันต่างหากที่เป็นพื้นที่เดียวที่เรามีอยู่จริง เราก็เริ่มก้าวสู่เสรีภาพได้แล้ว ไม่ต้องรอให้ใครมาให้อภัย ไม่ต้องรอให้ใครมาแก้ไขอดีตให้เรา แค่เราเลือกที่จะมองมันด้วยสายตาใหม่ เลือกที่จะปล่อยวาง และเริ่มต้นจากตรงนี้ นี่คือก้าวแรกของการกล้าที่จะเป็นตัวเอง แม้บางครั้ง จะต้องถูกเกลียดก็ตาม มีหลายคนเชื่อว่า ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดี เราต้องทำให้คนอื่นพอใจ เราพยายามปรับตัว เปลี่ยนตัวเอง ทำทุกอย่างเพื่อให้เขารัก เพื่อให้เขายอมรับ แต่สุดท้ายกลับพบว่า ต่อให้พยายามมากแค่ไหน ก็ไม่มีวันทำให้ทุกคนพอใจได้ทั้งหมด ในหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียด มีประโยคหนึ่งที่ทรงพลังมาก ปัญหาของมนุษย์ เกือบทั้งหมด เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคน ลองคิดดูนะ ความทุกข์หลายอย่างของเรา มักเกี่ยวข้องกับใครสักคนเสมอ เราเสียใจเพราะถูกวิจารณ์ เราน้อยใจเพราะถูกมองข้าม เราโกรธเพราะถูกทำร้าย หรือบางครั้งเราก็เหนื่อยใจ เพราะแบกความคาดหวังของคนอื่นไว้เต็มบ่า แล้วเราจะหลุดพ้นได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้ชี้ให้เห็นว่า เราจำเป็นต้องแยกเส้นเขตแดนของชีวิตให้ชัดเจน สิ่งไหนคือเรื่องของเรา และสิ่งไหนคือเรื่องของเขา ตรงนี้เองที่สอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่า เรามีกรรมเป็นของของตน ทำกรรมเช่นไร ย่อมได้รับผลเช่นนั้น หมายความว่า แต่ละคนต่างเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง เราควบคุมใจคนอื่นไม่ได้ และเขาก็ไม่อาจควบคุมใจเราได้เช่นกัน ดังนั้น หน้าที่ของเรามีเพียงแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ดีงาม และสอดคล้องกับคุณค่าของตัวเราเอง ส่วนคนอื่นจะคิดอย่างไร จะชอบหรือไม่ชอบ นั่นคือกรรมและเรื่องของเขา เมื่อเข้าใจอย่างนี้ ใจเราจะค่อยๆเบาขึ้น เราจะกล้าเป็นตัวเองโดยไม่ต้องเหนื่อยกับการวิ่งไล่เอาใจคนทั้งโลก และนี่คือเสรีภาพที่แท้จริง เสรีภาพจากการพึ่งพาความเห็นของคนอื่น ลองถามใจตัวเองดูว่า วันนี้เรากำลังใช้ชีวิตตามที่ตัวเองเชื่อ หรือกำลังใช้ชีวิต เพียงเพื่อให้คนอื่นพอใจ เรากำลังเป็นตัวเองจริงๆ หรือแค่เป็นในแบบที่ใครบางคนอยากให้เป็น เพราะเมื่อไหร่ที่เรากล้าตอบตามความจริง และกล้าที่จะยืนอยู่บนทางของตัวเอง เมื่อนั้นแหละ เราจะเริ่มรู้จักรสชาติของชีวิตที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง เราทุกคนล้วนเคยอยากเป็นคนพิเศษ อยากโดดเด่น อยากให้คนสนใจ อยากเป็นที่ยอมรับ เพราะเรามักเชื่อกันว่า ถ้าได้เป็นคนพิเศษเท่านั้น เราถึงจะมีความสุข แต่ในความจริงแล้ว ความสุขแบบนั้นเปราะบางเหลือเกิน เพราะมันขึ้นอยู่กับสายตาคนอื่น ขึ้นอยู่กับเสียงชื่นชมหรือคำยกย่อง และเมื่อสิ่งเหล่านั้นหายไป ใจเราก็ว่างเปล่า เหมือนถูกดึงทุกอย่างออกไปจนหมด หนังสือ กล้าที่จะถูกเกลียด พูดไว้อย่างทรงพลังว่า ความสุขของมนุษย์ไม่ได้มาจากการเปรียบเทียบ แต่เกิดจากการมีส่วนร่วมกับผู้อื่น ลองสังเกตดูสิ เวลาที่เราได้ช่วยเหลือใครสักคนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เวลาที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่มีความหมาย หรือแม้แต่แค่ได้ยิ้มทักทาย ทำให้คนใกล้ตัวมีความสุขเล็กๆ หัวใจเราก็จะอบอุ่นและเต็มไปด้วยพลัง นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนเหมือนกัน พระองค์เคยตรัสว่า ผู้ให้ย่อมเป็นผู้มีความสุข เพราะการให้ไม่ได้ทำให้ผู้รับเท่านั้นที่ได้ประโยชน์ แต่ผู้ให้ก็เป็นผู้ได้รับความสุขทันทีในขณะจิต และเมื่อเราเข้าใจตรงนี้ เราจะหยุดแข่งขัน หยุดเปรียบเทียบ หยุดดิ้นรนเพื่อจะเป็นใครสักคนที่เหนือกว่าใคร แต่หันมาเป็นคนธรรมดาที่มีคุณค่าต่อโลก เป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีส่วนร่วมแทน ลองสังเกตดูสิ วันนี้เรากำลังใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์คุณค่าให้ใครเห็นอยู่หรือเปล่า หรือเรากำลังใช้ชีวิตเพื่อสร้างคุณค่าจริงๆ ให้กับโลกและคนรอบตัว เพราะสุดท้ายแล้ว ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเป็นพิเศษกว่าใคร แต่อยู่ที่การเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น แม้เพียงเล็กน้อย หลายครั้งที่เราทุกข์ เพราะพยายามควบคุมสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องของเรา เรากังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร จะทำตามที่เราคาดหวังหรือไม่ เราพยายามเปลี่ยนเขา หรือพยายามให้เขายอมรับเรา และนี่แหละทำให้ใจเราหนักเกินไป หนังสือกล้าที่จะถูกเกลียด แนะนำว่า งานของคุณคือสิ่งที่คุณรับผิดชอบเอง งานของคนอื่นคือสิ่งที่พวกเขารับผิดชอบ ลองคิดง่ายๆดูนะ ถ้าเด็กไม่ตั้งใจเรียน นั่นคืองานของเด็ก พ่อแม่ไม่สามารถทำให้เด็กตั้งใจเรียนแทนได้ แต่สามารถให้กำลังใจ แนะนำ และสนับสนุน ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ เราจะไม่โกรธ ไม่กังวลเกินไป เพราะสิ่งนั้นไม่ใช่ภาระของเรา นี่สอดคล้องกับหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่สอนว่า ทุกคนมีกรรมของตัวเอง เราไม่สามารถแบกกรรมของคนอื่นได้ แต่เราสามารถทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในแต่ละวัน และปล่อยให้ผลของกรรมเป็นของเขาเอง การแยกงานนี้ไม่ใช่การทอดทิ้งใคร แต่คือการเรียนรู้ที่จะวางใจ เราไม่จำเป็นต้องควบคุมใจคนอื่น ไม่ต้องวิ่งไล่เอาใจใคร เมื่อเราอยู่กับงานของตัวเองเต็มที่ ใจเราจะเบา และความสัมพันธ์ก็จะคลายความตึงเครียด ลองถามตัวเองดูนะ วันนี้เรากำลังแบกภาระของใครอยู่บ้าง เรื่องไหนที่ไม่ใช่เรื่องของเรา แต่เรายังพยายามควบคุมอยู่ และถ้าเรายอมปล่อย สิ่งนั้นจะเป็นภาระของใคร ความเข้าใจตรงนี้เป็นก้าวสำคัญของการกล้าที่จะเป็นตัวเอง เพราะเมื่อใจเราไม่ต้องแบกภาระของคนอื่นอีกต่อไป เราก็จะมีพื้นที่เต็มที่สำหรับตัวเอง เพื่อก้าวต่อไปอย่างอิสระ และมีความสุขอย่างแท้จริง
หลายครั้งที่เราเหนื่อยกับชีวิตเพราะเรายังจับอดีตไว้ หรือกังวลกับอนาคต เราวางแผนมากเกินไป กลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือเสียใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว แต่ชีวิตจริง ๆ เกิดขึ้นตอนนี้ ในลมหายใจขณะนี้ หนังสือกล้าที่จะถูกเกลียดบอกว่า ความสุขเกิดจากการเลือกอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่การพึ่งพาคนอื่นหรือสิ่งใดภายนอก ลองคิดดู เมื่อเราหยุดพยายามควบคุมทุกอย่าง หยุดโทษอดีต และไม่กังวลอนาคตมากเกินไป เราก็สามารถเห็นความงดงามของชีวิตรอบตัว ได้ยินเสียงนกร้อง สัมผัสแสงแดด อ้อมกอดของคนที่เรารัก และแม้แต่รอยยิ้มของตัวเอง ในมุมของพระพุทธศาสนา พระองค์สอนให้เราตื่นรู้กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เรามีจริง อดีตไม่สามารถแก้ไขได้ อนาคตยังมาไม่ถึง แต่สิ่งที่เราทำได้คือ เลือกอยู่กับปัจจุบันให้เต็มที่ และทำความดีในทุกวัน นี่แหละคือความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องทำตัวให้ใครพอใจ เพียงแค่เป็นตัวเอง อยู่กับปัจจุบัน และทำสิ่งที่ถูกต้อง ดีงาม และมีความหมาย ลองถามใจตัวเองดู วันนี้เรากำลังใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันหรือยัง เรากำลังกล้าที่จะเป็นตัวเอง แม้จะถูกเกลียดหรือไม่ เพราะเมื่อเราเลือกอยู่กับปัจจุบัน และยอมเป็นตัวเอง ความสุขก็เกิดขึ้นได้จริง ทุกลมหายใจทุกวัน
จากทั้งหมดที่กล่าวมา เราได้เรียนรู้ว่า อดีตไม่สามารถกำหนดเราได้ ปัจจุบันต่างหากที่เป็นของจริง ความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากความสัมพันธ์กับคนอื่น และความสุขไม่ใช่การถูกคนอื่นยกย่อง แต่เกิดจากการมีส่วนร่วมทำสิ่งที่ดีต่อโลกและผู้คนรอบตัว เราได้เห็นว่า การแยกงานของเราออกจากงานของคนอื่น การกล้าที่จะอยู่กับปัจจุบัน และการยอมเป็นตัวเองแม้จะถูกเกลียด ล้วนเป็นก้าวสำคัญสู่เสรีภาพของชีวิต ชีวิตจะเบาและมีความสุขที่สุด เมื่อเราไม่แบกภาระของใคร ไม่วิ่งไล่เอาความรักหรือคำชมจากคนอื่น แต่เลือกเดินในทางของตัวเอง ทำสิ่งที่ถูกต้อง ดีงาม และเต็มไปด้วยความเมตตา และนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ความกล้าที่จะเป็นตัวเอง คือประตูสู่ชีวิตที่แท้จริง